สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จะเป็นพระสิวลีของพระราชสังวราภิมลหรือหลวงปู่โต๊ะอินทสุวรรณโนวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผม แต่เดิมมีกล่องด้วยนะครับผมแต่ว่าปัจจุบันนี้กล่องหายไปแล้วนะครับผมสมัยเมื่อก่อนนี้บนกล่องนะครับผมจะเขียนว่าอภินันทนาการมาจากห้างเพชรทองสวัสดีห้างใหญ่เยื้องโรงหนังสุริยา สาขาเชิงสะพานตากสิน1นะครับผม นี่ก็ไม่รู้ว่า ความเป็นมายังไงนะครับผมแต่ว่าบนกล่องของพระสิวลีองค์นี้ระบุไว้แบบนั้นนะครับผม นี่ฮะด้านหลัง เดี๋ยวภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเลยครับ ลักษณะรูปพันธ์ของพระสิวลีองค์นี้นะครับผมก็จะเป็นรูปพระสิวลีนะครับผมในลักษณะของการแบกกดนะครับผมแล้วก็มีเครื่องอัฐบริขารนะครับผมมีย่ามมีบาตรนะครับผมแล้วก็ยืนอยู่บนพื้นนะครับผมด้านขวามือ มีลักษณะเป็นต้นไม้ใบหญ้านะครับผม รูปทรงเป็นรูปทรงไข่ปลายแหลมนะครับผมส่วนสูงนี่จะอยู่ประมาณ 3.5 เซนติเมตรนะครับความกว้างจะอยู่ ประมาณ2เซนติเมตรนะครับผม ดูด้านข้างก็ความหนาประมาณครึ่งเซนครับผม ด้านหลังเป็นยันฟ้อนลายมือของหลวงปู่โต๊ะนะครับผมตัวอักษรเขียนหลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมอย่างที่กราบเรียนไปแล้วในตอนต้นนะครับผมสมัยเมื่อก่อนนี้มี กล่องนะครับผมซึ่งผมจำได้ว่าเป็นอภินันทนาการจากห้างเพชรทอง สวัสดีนะครับผมห้างใหญ่ เยื้องโรงหนังสุริยาเชิงสะพานตากสิน1นะครับผม เนี่ยด้านล่างก็จะมีตะกรุดเงินนะครับผมฝังไว้1ดอกนะครับผมอันนี้จะเป็นเนื้อ ผงใบลานนะครับผม การตัดพิมพ์พระ ลักษณะการตัดพิมพ์การอัดพิมพ์นี้เป็นการขึ้นพิมพ์แบบใหม่นะครับผมน่าจะเป็นการสร้างในวาระหลังๆนะครับผม ส่วนความเป็นมานี้นะครับผมก็อย่างที่กราบเรียนไปแล้วนะครับผมตามระบุในกล่องนะครับผมแต่ว่าปัจจุบันกล่องไม่อยู่แล้วองค์พระผมก็นำมารีวิวให้กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม เนี่ยเนื้อหาตามนี้เลยฮะลักษณะพิมพ์ทรง เชื่อว่าไป search ดูใน Google นะครับผมหรือว่าใน ข้อมูลต่างๆที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตนะครับผมก็น่าจะ มีให้เห็นนะครับ นี่ก็นำมารีวิวให้เห็นสัดส่วนมุมภาพใน รายละเอียดการขยายนะครับผม สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม ยุติไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ